ถ้าเลขธูปตัวนี้ลมมาหาผมแสดงว่าเลขตัวนี้ออกเด้อปู่เด้อ ลมบ่ ลมบ่ แท้ๆล่ะ
ว่ากระแตก
เมื่อวานกับหมุนวับเนาะ
หมุน
มื้อนี้เบิ่งแต่ละไฟ
โอ้
โอ้ สวัสดีครับ วันนี้ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดป่าพุทธอุทยานครับ ที่เห็นอยู่นี่คือกระท่อมหลวงปู่สวงครับ ที่ว่าหลายๆคนที่ว่าเห็นหน้าหลวงปู่อะ งวดนี้ผมจะมาขอโชคปู่เหมือนเดิมครับ เผื่อปู่เราสิให้โชคอีก เดี๋ยวเราลุ้นครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 64 ครับ นี่คือบรรยากาศ มื้อนั้นมาบ่ได้ถ่ายบรรยากาศเพราะว่าค่ำครับ มืด เดี๋ยวตอนนี้จะให้เบิ่งบรรยากาศครับ ข้างล่างนี่น่าจะเป็นเหวครับ หินนี่หินก้อนใหญ่ๆ ฝนตกไปหมาดๆครับเมื่อคืนนี้ ตอนนี้รู้สึกว่าอากาศเย็นแฮง ขอโชคปู่เด้อ หลวงปู่ ให้ลูกหลานมีโชคนำแน่ แต่คนที่เพิ่นเบิ่งให้เพิ่นได้โชคนำแน่เด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ สาธุครับ เดี๋ยวไปลุ้นเลขกับหลวงปู่สวงครับ กระท่อมหลวงปู่วัดป่าพุทธอุทยานครับ
สิออกงวดนี้บ่ฮู้ของมันคือกัน แต่ว่ามันสิออกตัวใด
ว่าสิตามงวดนี้เพิ่น
ก็คือฝันเห็นรถนั่น รถที่ก่อนฝันเห็นนั่นก็ 0348 มันก็นี่ มันก็อยู่ในเลขนี้หมดเลยนี่ งวดนี้หมดเลย อยู่ในเลขงวดนี้หมดเลย
ครับ ที่
0348
ที่หลวงพ่อบอกครับ
เออ ที่บอกหมดก่อน ที่ฝันเห็นรถโดยสารตั้งแต่ 30 20 กว่าปีแล้วบ่เคยเห็นหนึ่งเทื่อนะ ตั้งแต่เขาเลิกแล่นโดยสารตั้งแต่สมัยอันนี้ ยังฝันเห็น ฝันอยู่บ้าน มาขี่ไปบ้านเพิ่น ฝันนี่สองสามมื้อ ฝันว่าเพิ่นขับมานี่ แต่ว่ามันบ่ออก มันสิออกมื้อนี้ก็ได้ พอเพิ่นกลับมา เลขมันสิกลับมา ถ้าเลขกลับก็ 430 คือว่านี่ เออ มันเลขมัน 0348 ถ้ามันกลับก็คือ 8 บ่มาคือ 430 คือไอ้เลขทะเบียนรถที่ฝันช่วงใหม่ๆนี่
ครับ
430
430
เออ มันถืกกับเลขทะเบียนรถเขาที่ฝันว่าเขาขับมานี่ เออ ฝันไปบ้านมันเถอะ ตอนนี้ฝันทีหลังสองมื้อฝันมาต่อมา ฝันคนขับมานี่ เออ 84 ทะเบียนบ่แม่น 84
มันตรงกันเบิดเลยนะ
เออ 04 03 0348 ทะเบียนรถที่ฝันหมดเขานะ เออ มันก็อยู่ในนี้หมดทั้งหมดเลยนี่
อยู่ในตัวเลขที่หลวงพ่อ
นี่อยู่ที่ตัวเลขได้นี่หมดเลย อยู่ตัวเลขที่ได้ใหม่หมดเลย 34 นี่มันคือสิดังให้ 34 กับ 30 นี่ มีปัญหาดอกถ้าไม่อยากก็อยากได้ไวๆนี่ก็ถ้าบ่ได้ถือออก
ขอให้ถูก
534นี่
สาธุสาธุสาธุ
ไว้ ได้สร้างสององค์เลยแล้ว
ครับ
<laughs> สร้างนั้นเสร็จสร้างต่อเลยสององค์เลยวันนี้พอเสร็จอันนั้นปั๊บมาเอาปูก่อน วันนี้มาสร้างหลวงปู่สวงเลยวันนี้
ครับ
ขอหลวงปู่สวงสร้างหลวงปู่สวงต่อเลยวันนี้ องค์ใหญ่หลวงปู่สวงนี่ ครับผู้ใดบ่สิเฮ็ดหลวงปู่สวงได้นี่ เฮ็ดหลวงปู่สวงคือแน่นี่
ครับ
สิพอเอาปั้นปูนี่โอ้ล้านหนึ่งบ่แม่นได้น้อยๆได้น้อย
แม่นครับ
บ่แม่นน้อยได้ปูน่ะล้านหนึ่ง
ได้เยอะเลยแหละ
ตีออกประมาณบ่เกิน เอา2 ล้านให้มันใหญ่ๆแน่เนาะให้มันคักๆแน่เนาะ
ครับ
ปู่สวงลูกปัน มันบ่แม่นพวกใส่ เขาบ่ได้รอเด้มันสิได้ใช้เงินหลายแม่นบ่ปูนนี่มัน
ครับ
บ่ค่อยหลายปานใดได้ปูนเฮาเฮ็ดโครงมันซื่อๆแล้วก็แปะเอาซื่อๆแม่นบ่ ก่อเอาซื่อๆนั่นซิ
ครับ
มันสิได้ใหญ่ มันสิได้หลาย
เฮ็ดโค้งคืนก่อนแล้วครับแปะ
นั่นแหละเฮ็ดโครงเลยนี่ตัดหมดนี่พวกต้นนี้นี่ข้างๆนี่ อันนี้นี่แถวนี้นี่มึงนี่ออกหมดนี่ โค้งมันใหญ่พูนเลยนี่พูนอันนั้นก็อยู่หน้าผาหนูเฮ็ดเสาข้างในขึ้นมาใหม่เลย เฮ็ดเสาจากทางใต้มาเลยนะเสาใหญ่ๆเลย
ครับ
นี่ขึ้นมาเลยสูงพุด เลยมัน ไปพุ่นเลยฮอดพุ่นเลย
คนมากพอดีเลยนะครับ
คนมากก็สิได้มาพักอยู่หมู่นี้เฮาตัวนี้เฮาสิแต่งใหม่ให้มันงาม แต่หินนี่เฮาเอาไว้จังซี่แหละแต่ว่าเฮาเอาดินมาใส่ในหลุมนั่นก็เฮา เทเสมอให้เป็นหินอยู่จังซี่แหละ
ครับ
ให้เป็นสัญลักษณ์ของมันให้มันงาม
ปรับให้มันเสมอครับ
7 คน ผู้คันเฮาตำบล
ปู
บนศรีสะอาด
872ครับฝาน้ำแดง872
แต่ก่อนบอสมาตรงๆเดินนี่ ว่านี่ ไอ้มันออก71เนาะ
เอาครับเบิ่งครับ
ว่านี่
ใหม่หมดแล้วครับอ่ะ
อยู่กับแซ่บ่รู้มันนี่นะนี่มันสรุปเชือกนี่แต่มาอยู่กับแซ่เอาเชือกเอาพันขาเพิ่นนี่
อ๋อ จ้ะ
ครับ
ไฟลุกหมดแล้วครับอ่ะ
ลงมา 72แท้เลยมัน2นิ้วเนาะ72 นี่ไปรูปพันให้มันเป็น1มันก็
เอาครับเห็นบ่ครับอ่ะ
เป็นหนึ่ง
71อ่ะนะ ก็ยังซื้อบ่ถึงซื้อที่72มันออกมา
ใช่
แม่นตีบ่
71
เอาใหม่หมดครับวันนี้
ได้เนาะ
โอ้ยหลวงปู่นี่ให้
คันออกแล้วเฮาก็ตีได้อยู่ว่าอัน
คือเพื่อนแบบนี้ครับเออ
เฮาคิดบ่พ้อนะ
คิดบ่พอโอ้ยให้ปัญหาง่ายๆแต่ว่า
ออกจะแท้เด้อปูเด้อ
บุญวาสนาเฮามันบ่ทันบ่ได้นี่นะ
อ่ะ ถ้าเลขธูปตัวนี้ลมมาหาผมแสดงว่าเลขตัวนี้ออกเด้อปูเด้อ ลมบ่ ลมบ่ แท้ๆล่ะ เอา สี่เอา ไม่ต้องจับ ใหม่ล่ามเลยครับอันนี้
ไอ้อันนั้นเสร็จอันนี้เสร็จ
ไฟลุกครับนี่
โอ้หลวงปู่สวงมันใหญ่เสร็จมันนี่คนก็เสียนี่แล้วมัน
เหล็กไฟลุกเลยวันนี้อ่ะ
ในทางมันนี่งามๆมันนี่
มาแต่แท้ครับแดงจึงคึงครับ
หมดแล้วบัดนี้
ทางยาง
แดงจึงคึงของแท้ครับ
ทางยาง เทพื้นเทปูนมาฮอดนี่น้ำจะน้ำเทประดับอันนี้งามหมดแล้ว
อ๋อ มาเด้อปู่เด้
เฮ็ดจังไดมันงาม
อเหล็กตัวนี้ที่ปู่ให้ ตัวใดที่ปู่ให้นี่ออกมาตรงนะปู่โหแต่ละ
เนี่ย
ลามไปทั่วเลยบัดนี้ ไฟลุกใส่เลย ร้อนแรง1 สิงหา
เบิ่งได้ครบเลย
64เลขธูปปู่เบิ่งนะครับเอ้า
แล้วก็
เลขธูปของผมบ่ธรรมดาเลยครับเนี่ยนะ ไฟลามไปหมดละ
โอ้ดู
ปู่เห็นยังแปลกๆกันแล้วนี่
ทูบการดีมาค้ำไว้ หรือว่ากระแตกเนาะ
หมู่วานกับหมุนวับเนาะ
มุน
เบิ่มื้อนี้เบิ่งแต่ละไฟ
แล้วก็แตก โอ้
โอ้
ครับพี่น้อง รอบนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่ง
นั่น หมุนละหมุนละ มาเด้อปู่เด้อ สงบแล้วครับ ไฟเริ่มสงบแล้ว เราหล่นตัวที่3ครับ46 46เอาครับผมคิดว่าตัวที่3นี่ผมหูแล้วว่าเป็นตัวใด สิแมนเหมือนที่ผมคิดบ่ แต่หัวตอนนี้ขนคิงลุกอย่างคักเลย
อืม
อีกอึดใจเดียวครับ ถามว่าเลขตัวนี้ออกนี่ผมบอกเลยครับว่า ผมก็คือสิ ได้หลายเติมไปแล้วถ้าว่าเลขตัวนี้ออก
อืม
มาเด้อปู่เด้อเลขนี้เด้อ
สิได้มีเงินสร้างกัน
แต่เดี๋ยว
ผมสิได้มีเงินมา ถวายแล้วก็ร่วมสร้างแต่ละหม่องแต่ละที่ โดยมันด้านให้เลขนี้ออกมาตัวเด้อปู่เด้อ ตัวนี้สั่นไปหมดแล้วครับ
ห้า
ปู่ จ
วันัก็แตกจริง
งๆอีกเด้อปู่เด้อ
ๆวันเท่าไหร่
อ๋อ
6 5 8
58แต่ว่า8เลข8นั่นก็แตกออกเนาะ
เหลือสองตัว
นะเห็นบ่ครับเลขธูปเด้อ
อันนี้
ไม่ผ่านเลย
อืม
เลขสองตัว
ไฟใหม่พอเป็นเองครับลามทั่วหมดครับแต่ว่าเลขธูปบ่เป็นหยัง เลขธูปงามแห้งตอนนี้ งวดที่แล้วบ่ได้มาเนาะปู่เนาะ หมายถึงว่าปู่บ่ได้ให้ งวดนี้ก็ให้ลูกหลานนะปู่เด้อออกมาตรงเด้อ ศรัทธาปู่หมดหัวใจเด้นี่ ไขเลขลูกหลานนะปู่งวดวันที่1 สิงหา64ขอเลยล่ะขอได้นี่ นะครับเห็นไหมครับ เลขธูปตัวที่3ครับ เห็นทั่วหน้าครับ465 465ครับ แต่ว่า4นี่เลขธูปลมครับอาจจะแตกไปหน่อยนึงครับแต่6หานี่ชัดเจนเลยครับ สิออกตัวใดกันให้ออกด้วยปูเด้อ6 5 5 6บ่5 4 4 5บ่6 4บ่หรือสิเป็น5 6แล้วแต่ปูครับสื่อตัวใดไหวก็ขอให้ถูกเด้อปูเด้อสาธุสาธุสาธุ ขนคิงลุกยังคักเลยครับนี่6 5งวดที่แล้วบ่เขางวดนี้เขาตรงๆปูจังๆจนหงายเงือบแท้ปูสาธุสาธุสาธุ เพื่อที่เบิ่งในคลิปนี้อยู่ขอให้ทุกคนครับมีโชคนะครับเด้องวดวันที่1 สิงหาคม 64มันหมานครับผม ขอบคุณครับ
เลขที่แตกนี่คือเลขที่เขาบ่เอาบ่
แม่น
ที่ว่าแตกออกเนาะมือว่านเลข8แตกคือบ่เอาเอาแค่2ตัวครับเลขที่มือว่าน6 6 5เนาะ
65 มื้อนี้ก็4แตกเหลือ65งาม
ครับ มื้อนี้เลข4แตกครับพี่น้องเดียวแต่6 5ครับ ของกบหน้าครับพี่น้อง
ก็แปลกนะสองมือ
ครับพิจารณาเบิ่งครับพี่น้อง และก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอ้ปูเราอยู่นะ
เออ
เด็กคือกันเลย เราอยู่แท้
เออถ้ามันอยู่มันขึ้นเต็มใหญ่ซ้ำๆปีมีอย่างนั้นแค่นี้ขึ้นมันเต็มเลย
ค่ะ
จะขึ้นยังยานแต่มันหมดดินข้างใต้
นี่อันนี้มันกำลังขึ้นใหม่เลยเด้นี่
นี่กำลังขึ้นอยู่นี่กำลังขึ้น
นี่
ไปโอเค มันโชคโชค